เจอตัวตอมดอก ดาวกระจายไต้หวันข้างทางครับนี่ หลายตัวเลย ไม่ต้องจ้องครับแบบนี้รอดูตัวบินขึ้นอย่างเดียวครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนู่นนู่น วนวน อืมบินโด่งครับ โด่งขึ้นไปเนี่ย โด่งโคตรโด่งเลยไป บินตั้งขึ้นไปข้างบนเลย น่าจะไกลเอาเรื่องครับแบบนี้ ไปเราไปหาดู เจอแล้วครับ ผึ้งมือสอง โอ้ยหลังมันเริ่มเลยเนี่ย นะ รอยตัดครับ ตามแทบตาย กลายเป็นผึ้งมือสองไปซะได้ นี่ มาตัดเขาเนี่ย แต่น่าจะได้หลายวันแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าน้ำจะมีหรือเปล่าช่วงนี้ฝนตกเลย ยังซิงเลยครับแบบนี้ เกาะนานเลยเนี่ย ทิ้งนี่แหละ ขี้เกียจขึ้นครับเสียเวลา ขึ้นไปหัวน้ำมันจะได้สักขวดนั่นแหละ แล้วก็เสียเวลาครับ หารังใหม่ดีกว่า ก้อนหัวหน้าผมไปสวยแล้ว ชิงเลยชิงเลย นะครับหารังใหม่ต่อ จุดที่สองครับ ดอกทองอุไรครับ บิน จอดปุ๊บลุกจอดรถปุ๊บเห็นครับบินข้ามไปเลยเนี่ย เนี่ยทางขวามือเนี่ย เยอะเลยครับ เดี๋ยวเราดูสักพักครับเพื่อ มันจะไปหลายทางครับแต่ตอนนี้ก็หันอยู่หลักๆอยู่ทางนึงครับ บินทางนี้ เนี่ยทางขวามือแหละตรงป่าหลอดไฟนี่พอดี ข้ามไปเลยแต่บอกค่อยโด่งเท่าไหร่นะครับบินไประยะกลางๆไม่ได้ชี้โด่งเหมือนรังแรกเมื่อกี้นะครับโอ้โหตามแทบตายครับรังน่ะ เป็นผึ้งมือสองไป รังนี้หวังว่าจะไม่ใช่ผึ้งมือสองนะครับหนึ่งไปแล้วไปแล้วนี่นี่ นี่นี่ นี่ นี่ตรงนี้แหละพุ่มเนี่ย ยาวไปเลย เดี๋ยวไปลองตามหากันดูครับ ข้างในเจอตัวตามดอกข้าวโพดนะฮะ ดูห่างๆแล้วครับ อ้าว นี่หันมาหันบินขึ้นมาช่องนี้นะครับ ใช่กันเนี่ย เห็นบินมาตัวหนึ่ง รอดูก่อน ถ้ามีมาหลายตัวนี่ใช่แน่นอนอะ นี่มาแล้ว อ้าว นี่ในนี้หรือเปล่า บิน บินเข้ามาในป่าข้าวโพดนี่ครับ หรือว่าเขาจะ ทำคอนไว้ในป่าข้าวโพดหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะครับนี่ แต่ถ้าทำคอนป่าข้าวโพดไปทางนี้ก็บอกว่าได้มีดอกไม้อะไรครับนี่ มันบินไปช่องเดียวเลย ไม่อยากไปลังครับแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวไปดูไอ้นี่ก่อนถ้าไปเจอแล้วค่อยมาดูปลาข้าวโพดครับ เป็นรังที่เขาทำคอนทิ้งไว้นะครับ เราไม่ยุ่งนะครับแบบนี้ ออกครับออก เราไม่ยุ่ง มีเจ้าของครับ มีเจ้าของเราไม่ยุ่งเราออกเนี่ย ทำคอนทิ้งไว้ ไปครับ เซ็งเซ็งเซ็ง เนี่ยจุดที่สามนะครับ แม่เยอะอยู่ แต่มันบินเห็นบินไปสองทางนะครับ บินไปทางนี้ช่องนี้ทางหนึ่ง แล้วก็บินโด่งข้ามถนนไปอีกฝั่งนู้นทางหนึ่งครับ ข้ามไปพุ่นเลย เห็นบินไปสองทางนะครับแต่ไม่รู้จะตามตัวเจอหรือเปล่า ไปบินข้ามถนนไปก็โด่งๆนะครับ เต็มเลย นะนะบินไปนะ อ่า เส้นนี้น่าจะน่าจะบัดน่าจะบักไก่นะครับเพราะบินแบบสูงครับ บินใต้สายไฟไป เนี่ยตามเส้นเส้นทางนี้ก่อนนะครับ เจอแล้วครับ <laughs> นู่น เห็นหรือเปล่านี่ สักครู่ครับสักครู่นะ กลางจอนะฮะ เนี่ย ผึ้งใหม่นะครับน่าจะเข้าได้ประมาณ สามสี่ วันนี่รังใหญ่เลยแหละ ตัวแม่มันยังไม่เป็นทรงเลยนะครับ ยังเกาะกลุ่มกันเป็นก้อนอยู่เลย ไม่ได้ไกลนะครับนี่ เนี่ย ขี่มาแป๊บเดียวเห็นเลย <laughs> อย่างนี้ก็มีครับแบบนี้ฟุกฟุกเลยอย่างเงี้ยใกล้ๆเลยครับ มันต้องอย่างนี้สิครับไม่อยากจะถ่ายนานครับเดี๋ยว กลัวคนอื่นไม่เห็นนะครับ เพราะว่า มันข้างทางครับเดี๋ยวถ้าคน เคยตีพงตีผึ้งอะไรเขาก็จะรู้นะครับนี่ แต่พอเกาะซุ่มพอสมควรนะครับ แต่รังนั้น แต่ไอเส้นทางหนึ่งมันข้ามป่านี่ไปนะครับโด่งเลยโคตรโด่งอ่ะ เดี๋ยวไปตามหากันต่อครับ เดี๋ยวไป วันนี้ถนนหลวงมาก่อน เผื่อฟุกครับ ต่ำๆรู้ว่าจะเกจะอ่อน มันบินเอาซะโด่งนะครับเนี่ย ยังได้ยินเสียงรถอยู่เลยนะ ผมก็เลยลองคิดว่ามันอาจจะบินโด่งเพราะว่า มันข้ามถนนนะครับ <laughs> จริงๆด้วยครับ เนี่ย บินโด่งข้ามถนนครับนี่เพราะว่าเห็นปลามันสวยๆนะครับ ถ้าเกิดว่า ถ้าแบบอยู่ตรงนี้มันก็จะไปนู่นเลยนะ โอ้โหแตน โอ้โหซัดซัดผมเป็นหนึ่งแม่ ลังอยู่ไหนเนี่ยอ๋อนี่ นี่ โอ้ยโดนแตนเฉย เนี่ยถ้ามันมีมันอย่าไปนู่นนะครับนะไกลๆนู่นเลยนะ ผมว่ามันไกลเกินไปนะครับมันมันน่าจะหากินไกลขนาดนี้นะเพราะว่า มันก็กลัวฝนนะครับเนี่ย เห็นฟ้าเปิดๆแต่ว่าฝนฝนลงเขาเนี่ย ดูน้ำครับ อืม ฟ้าเปิดแต่ว่าฝนลง นี่ มานู่นมันก็ไกลไกลเกินไปครับแต่ก็อาจจะมีส่วนได้ครับว่าอย่าไปนู่น มันจะมีต้นทองอุไรอยู่กลาง กลางนายันทีหนึ่งครับ เดี๋ยวค่อยไปดูครับต้นทองอุไรนะ แต่ตอนนี้จัดอันนี้ก่อน เนี่ยต่ำๆเลยเนี่ย เดี๋ยวเจอกันครับ โอ้หัวหน้าปิดตาสวยครับ แต่ล้างแก โอ้ยดุโคตรๆสักครู่ครับหาที่ตั้งกล้องก่อน มุมไก่หน่อยนะครับ เชือกกล้องไม่ค่อยมี เกสรไม่มีเลยครับ หัวน้ำสวยเลย นี่เรียบร้อยแล้วครับ เก็บก่อน เดี๋ยวขอตัวอ่อนไปนะครับ เรียบร้อยครับลงครับ ลงมาครับ อืม หัวน้ำก้อนสวยเลยนะครับนี่ ได้จะได้ประมาณครึ่งขวด ตัวอ่อน พอได้ปิ้งครับ หลังจากที่ ดูมาสามลัง <laughs> เอาไม่ได้สักลังนะครับสามลังนั้นนะลังแรกก็ผึ้งมือสอง ลังที่สองก็ ผึ้ง ผึ้งทำคอนทิ้งไว้นะครับก็ไม่อยากเอาของคนอื่นแล้วครับเพราะว่ามัน ใจเขาใจเรานะครับเราไปขโมยของคนอื่นหรอก ก็ปล่อยทิ้งไว้เหมือนเดิมครับในปลาข้าวโพดนะ แล้วลังที่สาม ได้ไก่ครับลังที่สามอยู่นี่นี่นี่ต้นนี้เลยนี่ ผึ้งใหม่ ลังที่สามผึ้งใหม่ ลังที่สี่ นี่พุ่มต้นข่อยนะฮะ ลังที่สี่ มาได้ลังที่สี่นะฮะ ช่วงนี้ก็ดูครับนี่ฝนตกนี่ เละตุ่มปงตุ่มเป๊ะเปียะหมดแล้วครับนี่ผมเลยต้องพกกระดาษลังไว้เลยเนี่ย เนี่ย พกกระดาษลังไว้เลยเนี่ยเพราะว่าหาครบ ไอ ตามป่ายากมากครับช่วงนี้มันเปียหมดเลยครับผมจะไปเอาครบตรงไหนมาทำล่ะ เพราะว่ามันฝนมันกระตกหลายวันนะฮะ ขนาดฝน ฝนอัน ฝนปล่อยๆผึ้งก็ยังออกเลยนะครับปกตินี่จะบ่ออกแล้วนี่ แต่ว่าฝนปล่อยๆผึ้งก็ยังออกอยู่เลย นะ ตอนผมตามมันก็ผึ้งออกเลยนะฝนปล่อยๆ แต่ฝั่งนู้นนี่ดูเหมือนจะ ฟ้าเปิดนะครับแต่ฝั่งนี้ดูฟ้าปิดหน่อย ไอ้แพร่ เนี่ย หมวกตีผมเนี่ยมันเป็น ได้กินเล็กในนะครับโอ้โหยังมาทันได้ขึ้นเลย อยู่ไอ้ ใต้ลมอะ ลมพัดกิ่งอันเล็กในผมขึ้นไปอะโอ้โห ลงมาใส่กัน หนีก็ประทันนะเมื่อกี้ <laughs> ต้องรอมาสงบถึงถึงได้เข้าไปใหม่ครับ ไม่งั้นนี่เล็กในเต็มตัวแน่นอนอันนี้มันของเมื่อวานนะครับเนี่ยเล็กในเนี่ย เนี่ยเมื่อวานผมไปตีอยู่ลังหนึ่งอะ มันโดนตอดมาแล้ว มันแบบแห้งนะครับนี่ เสื้อของมันแบบแห้งมันก็เลยมีกลิ่นเล็กในนะครับเพราะฝนฝนมันตกผมเอาตากไว้ที่บ้านมันก็แบบแห้งอะ มันยังมีกลิ่นเล็กในหลงเหลืออยู่อะ มันก็เลยลงมาตอดเร็วนิดนึงครับ อ่ะเดี๋ยวจะผ้าท้ายรถไปแหละ ตากไปด้วยมันจะได้กินเล็กในจะได้หายหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวได้น่วมอีกอะ <laughs> ไปครับหากระต่อ มันรู้ว่าจะ ได้อีกสักกี่ลัง ครับ รังที่ห้าครับ ทรงสวยเลยนี่ หัวน้ำมันจะมีด้วย ทรงงามเลย แต่อยู่กิ่งนอนนะครับ แต่ทรงมันก็สวยอยู่นะครับเอาอันครึ่งวงกลมดีเลยแหละ นะครับได้เจอข้างบน เกจัดเลย รอบสามรอบสี่แล้วก็ไม่รู้ นะสักครู่ครับ วันเยอะเกิน นี่ โอ้โหหัวน้ำปิดตา สวยครับหัวน้ำสวย ตั้งกล้องก่อน หัวน้ำปิดตาสวย ครับถึงจะเก๋นะครับแต่หัวน้ำสวยเลยปิดตาสวยมาก งูฮะแต่รังเก๋ไปหน่อย ไปตัดกันเลยครับ ไม่อยู่ก็ลำบากนะ ขอจัดแจงพื้นที่ก่อน สักครู่สักครู่โยงเชือกทิ้งไว้ก่อน เรียบร้อย เกสร มีหรือเปล่าเนี่ย เกสรไม่มีเลยครับ เกสรไม่มีเลย มันจะมีน้อยอ่ะแต่งกัน เห็นทรงสวยๆนึกว่าจะอ่อนเนาะ ที่ไหนได้ครับ แก่กันเลยทีเดียว เอ้ยฝั่งหนึ่งไม่เห็น <laughs> อ๋อติดอะไรเนี่ย อือเรียบร้อยครับอ้าว นี่ น้ำ โอ้ย งามสุดๆแล้วครับ ติดตาสวยเลย ตัวนี้เจอแต่รังเก๋ๆครับโอ้อะไรเนี่ยครับ อ่ะ เรียบร้อยครับ ดูทรงมา รังครึ่งวงกลมนู้นจะสวนนะเนี่ย ที่ไหนได้ใส่รอบหนึ่งสองสาม สี่ ใส่รอบสี่ฮะ น้ำดีครับเดี๋ยวทิ้งไว้แหละ เดี๋ยวค่อยมาตีน้ำรอบสองครับ นะครับเจอข้างล่าง ลงมาครับน้ำออกแดงๆหน่อย หย่อนลงมาโดนกิ่งไม้ครับยุบไปหน่อยหนึ่ง นี่โลกว่าครับโลหน่อยๆนี่แหละ ไปครับ หากันต่อ